3มันก็เปิดไปให้2
น้ำท่วมสุโขทัยทั้งนาไร สูญสิ้นไปหลาย ชาวนา ตา
นี่
แสนเศร้าโศกอาวรณ์ เมื่อคิดก่อน
ฝนตกหนักมากลูกอย่าออกเลยลมมันพัดลูก จะออกไปข้างนอกยังออกไปไม่ได้เดี๋ยวรอฝนเบาๆก่อน ดูน้ำหน้าบ้านเราไหลเจิ่งไปแล้วนะ โอ้ พ่อมาแล้ว คือน้ำเยอะไหมที่เหนือเขื่อนมันบอกว่าประตูเขื่อนพังอันนึงมันปิดได้แล้วเหรอ
ตรงไหนอะ
วันยกบอกวันยกปิดไม่ได้ว่างั้นน่ะ เป็นบอกว่าน้ำแม่น้ำน่านกันปริ่มตลิ่งเลย ที่ผ่านมาโน่นคือเรามา ตรงประตูน้ำของบางแก้วนะครับ อันนี้เรามาตรงเขื่อนบางระกำนะครับ น้ำใต้เขื่อน นี่คือแม่น้ำยมนะครับ
สมใจปองเมื่อเห็น
แม่น้ำยม
กลับมาแล้วเราจะได้
แล้วเขาสร้างเขื่อน
คงสุขรา
กั้นนะครับตอนนี้ก็ ปิดได้แค่
คิดถึงคู่
มี5ประตูปิดไป
โอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตาม
3ก็เปิดไปให้2
ไปหรือเปล่า ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว
นะครับ
รู้หรือเปล่าพี่เฝ้า
ตอนนี้พูดง่ายๆมันน้ำ ไปหมด เหนือเขื่อนด้านโน้นก็
ตามหา
ขาวหมดนะครับทางโน้น
ขอกล่าวคำปฏิญาณ
นี่คือ ข้างๆเขื่อน
หวนคืนกลับบ้านหวังพึ่งบุญ
เหนือประตูน้ำของบางแก้วนะครับ
แม่ยา
ขาวเป็นทะเล
คงสมใจปองเมื่อเห็นนวลน้องกลับมาแล้วเราจะได้วิวาคงสุขอุรากันเสียที
นั่นสะพานข้ามไป บางระกำนะครับ นี่คือ ที่ว่าการอำเภออยู่ด้านฝั่งนี้ ตอนนี้น้ำเหนือยังลงมาไม่ถึงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็บอกกระบนแย่แล้ว ก็น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเกิด น้ำนี่ลงไป นครสวรรค์เมื่อไหร่ก็ เป็นเรื่องที่น่ากังวลพอสมควร
น้ำท่วมสุโขทัย
เพราะน้ำเหนือจากสุโขทัยก็ยังลงมาเรื่อยๆนะครับ คือประตูน้ำคลองบางแก้วนะครับ
ทั้งนาไรสูญสิ้นไปหลาย
ครั้งก่อนที่ผมมาแล้วก็ข้างล่างแถวอุทัยชัยนาทบอกกระท่วมแย่แล้ว
สงสารชาวนาต้องนั่งทำตาแดงแดงที่ก่อนก็แล
น้ำต รงนี้นะครับ ยัง แค่หน้าแข้งเอง แต่ตอนนี้
งนา
ขึ้นมาถึงครึ่งประตูน้ำแล้วนะครับ
ลา
เพราะว่าน้ำมันเยอะ น้ำท่วมมานะครับ
ย แส
ดูไปชนกับ
นเศร้าโศกอา
แม่น้ำยม นะครับ
เมื่อปีก่อนหรือก็โดน
ตรงโน้นคือแม่น้ำยมนะครับพิจิตรที่เห็น
ไฟไหม้
อาคารที่เห็นบ้านนะครับนั่นเป็นแม่น้ำยมเลาะทางโน้น
โชคร้ายมีมาโอ
อันนี้น้ำคลองบางแก้ว
้ชาวนาก็ช้ำใจ
ซึ่งเหนือคลองบางแก้วก็
ขอพรวอนว่าให้คุ้มครองภัยพี่น้อ
ขาวเป็นทะเลไปแล้วนะครับ ก็ ด้านล่างก็คิดว่ากับน้ำนี่ไปถึงแล้ว
งเรา
ก็พอสมควรนะผมว่านะ
คิดถึงคู่จองดวงใจ โอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตามน้ำไปหรือเปล่า ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว
ครับนี่คือ ช่วงเหนือคลองบางแก้วนะครับ
รู้หรือเปล่าพี่เฝ้า
ว่าด้านบนโน้นนะครับ
ตามมา
ก็น้ำท่วม
ขอกล่าวคำปฏิญาณ
ขาวเป็นทะเลนะครับซึ่ง มันออกมาจากแม่น้ำยมนะครับแล้วก็ล้นมาเข้าคลองบางแก้วอีก
หวนคืนกลับบ้านหวังถึงบุญ แม่ยา
นี่คือคลองบางแก้ว
คงสมใจปองเมื่อเห็นนวลน้องกลับมาแล้วเราจะได้วิวาคงสุขอุรากันเสียที
น้ำท้ายเขื่อน
คิดถึงคู่จองดวงใจ
นะครับ
โอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตามน้ำไปหรือเปล่า
น้ำไหลแรงครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้มันกำลังมาจาก
ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว
สุโขทัยอีกนะครับ น้ำที่สุโขทัยก็กำลัง ลงมาอีกเพราะรับน้ำมาจากเหนืออีก
รู้หรือเปล่าพี่เฝ้า
เพราะว่าที่แถวพิโลกนี่ก็ฝนตก
ตามหา
เรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ยังตกนะครับ
ขอกล่าวคำปฏิญาณหวนคืนกลับบ้านหวังพึ่งบุญ
ดู ฝั่งสูงมากนะครับ ฝั่งที่
แม่ยา
คลองบางแก้วนะครับดูเกือบล้นฝั่งนะครับ
คงสมใจปองเมื่อเห็นว่าน้องกลับมาแล้วเราจะได้
ครับถ้าไหลไปด้านโน้นก็จะเข้าไปพิจิตรนะครับ
วิวา คงสุขอุรากันเสี
ไปพิจิตรก็รับน้ำเต็มๆนะครับ
น้ำท่วมสุโขทัย ทั้งนาไร่สูญสิ้นไปหลายแห่ง สงสารชาวนาต้องนั่งทำตา แดงๆปีก่อนก็แล้งนา ลา
แล้วคือน้ำเยอะไหมที่เหนือเขื่อนมันบอกว่าประตูเขื่อนพังอันนึงมันปิดได้แล้วเหรอ
ย แส นเศร้าโศกอาว
ตรงไหนอะ
รณ์เมื่อปีก่อนหรือก็โดน
อ๋อบานยกบอกวันยกปิดไม่ได้ว่างั้นน่ะ
ไฟไหม้
ก็ถึงบอกว่าน้ำ
โชคร้ายมีมาโอ้ชาวนาก็ช้ำใจ
แม่น้ำน่าก็ปริ่มทะลิง กำลังท่วม แต่มันยังไม่ล้นนั่นยังไม่ล้นแต่มันปริ่มตลิ่งเลย
ขอพรวอนว่า คุ้มครองภัยพี่น้องเรา
ปล่อยออก ไปที่ไหนก็เปิดหลายจุดนะ
คิดถึงคู่จองดวงใจ โโอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตามน้ำไปหรือเปล่า ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว รู้หรือเปล่าพี่เฝ้าตามหา ขอกล่าวคำปฏิญาณหวนคืนกลับบ้านหวังพึ่งบุญ แม่ยา คงสมใจปองเมื่อเห็นว่าน้องกลับมาแล้วเราจะได้วิวาคงสุขรากันเสียที คิดถึงผู้จองดวงใจ โอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตามน้ำไปหรือเปล่า ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว รู้หรือเปล่าที่เฝ้าตามหา ขอกล่าวคำปฏิญาณหวนคืนกลับบ้าน
ครับนี่คือบริเวณ ใต้
คงสมใจปองเมื่อเห็นน้อง
มันจะบอกว่าตรงไหนดีมันน้ำมันท่วมไปหมดแล้วครับ ตรงนั้นก็คือประตูน้ำบางแก้วแล้วมันก็ล้นมาเนี่ยครับ ล้นมานี่แล้วไหลลงแม่น้ำยมตรงนี้ ตรงสะพานนะครับ ตรงตีนสะพาน ซึ่งตอนนี้มันเป็นทุ่งหมดแล้วครับเนี่ยเป็นทุ่งทะเลหมดแล้วครับ ครับ ช่วงนี้คือช่วงใต้สะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำก็ล้นมา ไปครับจะมี
ไปลา
นี่คือแม่น้ำยมที่
สงสารชาวนาต้องนั่งทำตาแดงแดงปีก่อนก็แลง
ล้นฝั่ง
นา ลาย แสนเศร้าโศกอาวรณ์เมื่อปีก่อนหรือก็โดน
ครับ ดูนี่คือท่วม
ไฟไหม้ โชคร้ายมีมาโอ้ชาวนาก็ช้ำใจ
แถวนี้เป็นที่ต่ำนะครับ ติดแม่น้ำยม เพราะนั้นก็จะท่วมเป็นประจำแต่ก็บอกว่าปีนี้มันมากนะเขาบอกปีนี้มันมากปีกายเนี่ยเพราะปีนี้ผมวิ่งทะลุไปโน่นได้
ขอพรวอนว่า
แต่นี้ไปทะลุออกไปโน่นไม่ได้นะครับ
คู่จองดวงใจ
เพราะน้ำมันท่วมถนน
โอ้แม่พวงมาลัยจะลอยตามน้ำไปหรือเปล่า
ครับในจากบ้านก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับ
ที่กลับบ้านนารีบมาฟังข่าว
แต่ปีกายบอกน้ำยังน้อยกว่าแต่ปีนี้น้ำเยอะ
รู้หรือเปล่าพี่เฝ้าตามหา ขอ
โน่นเป็นทะเลหมด ด้านโน้นเป็นอำเภอบางระกำข้ามสะพานไปโน่นนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้นะครับที่อยู่เหนือ ตรงนี้มันเป็นน้ำที่แตกออกมาจากคลองบางแก้วนะครับ เขาบอกว่าเขาทำเป็นเหมือนกับแก้มลิงเก็บน้ำเขาไว้ เพราะว่า มันเก็บไม่ไหวแล้วเพราะมันล้นไป ล้นประตูน้ำของบางแก้วไป ทั้งหมดนะครับตอนนี้เก็บไว้ ตรงนี้ พอน้ำแห้งแล้วแถบนี้แห้งลงมาอีก และท่านลองคิดที่ว่าน้ำ แถวนครสวรรค์แถวนนจะเป็นขนาดไหนครับว่า นี่เป็นแก้มลิงเก็บน้ำเข้าไว้นะครับ เมื่อกี้ถาม น้องไปเขื่อนนเรศวรบอกว่าตอนนี้น้ำจากสุโขทัยกำลังทะลักมาอีกแล้ว ก็เลยมานั่งนึกว่าโหข้างล่างคงจะแย่ซะมั้ง ครับที่7นะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำที่ล้นมาจาก คลองบางแก้วเหมือนกันครับ แล้วล้นมาตรงนี้ ก็ท่วมทะลักออกมาไหลลอดสะพานไปนี่นะครับ พอไหลไปแล้วก็จะ ออกไปด้านโน้นนะครับ ไปตอนนี้ก็จะไปลง แม่น้ำนะครับลงแม่น้ำยม ใต้สะพานก็จะลงไปพิจิตร ทางเหนือแล้วนะครับทางล่างจะ เจอศึกหนักเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็บอกว่าน้ำที่แพร่ก็กำลังมา ก็เลย คิดว่าข้างล่างก็ต้องเตรียมรับไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะครับ น้ำเยอะ แต่มันค่อยๆลงไปครับ ครับนี่คือบริเวณสวนสนุกของบางระกำนะครับ เป็นสวนน้ำสวนสนุกนะครับ ดูครับตอนนี้น้ำ ท่วมล้อมรอบหมดแล้วนะครับ ท่วมรอบนะครับ ฝั่งโน้นก็ท่วมนะครับ ครับนี่ก็ เป็นฝั่งคลองบางแก้วเหมือนกันครับ ที่ล้นจากคลองบางแก้ว จะเห็นว่าทางเข้าหมู่บ้าน ดูเสาไฟฟ้านะครับ ถนนเข้าหมู่บ้าน ท่วมไปไม่ได้เลยนะครับ ดูเสาไฟฟ้า ครับ ก็ถือว่าน้ำเยอะครับ ตอนนี้ทางเข้าบ้านไปไม่ได้ คงต้องอาศัยเรือนะครับ อันนี้เป็นน้ำล้นมาจากคลองบางแก้วนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ จะเป็นฝั่งของพิษณุโลกนะครับ ถ้าทางโน้นพังเมื่อไหร่ก็พิษณุโลกก็ น้ำเข้าทะลักเลยครับ ตอนนี้เขาทำคันไว้สูง ฝนตกหนักมากลูกอย่าออกไปลมมันพัดลูก จะออกไปข้างนอกยังออกไปไม่ได้เดี๋ยวรอฝนเบาๆก่อน ดูน้ำหน้าบ้านเราไหลเจิ่งไปแล้วนะ พ่อมาแล้ว <laughs> พ่อเปิดประตูเถอะ ลมออกมาพ่อยังลงมาไม่ได้เดี๋ยวก่อน